สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายดาวพามากิน ก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น เส้นเหมือนเส้นใหญ่เลยค่ะเส้นนุ่มเส้นนิ่มมากๆเลยค่ะ สีแบบโอ้แดงมากเลยค่ะ กำลังร้อนๆจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันค่ะ ชิมก่อนจืดเกินไปไหมยายดาวใส่ซุปเยอะเหมือนกัน พอดีเลยจ้ะ หรือจะเข้มไปหน่อยหนึ่ง ร้อนจ้ะ เส้นนุ่มเส้นเหนียว กระเด็นไหมเนาะเนี่ย อันนี้2ห่อเลยจ้ะ ยิ่งอ้วนก็ยิ่งกินนะคะ <laughs> กินแบบไม่บรรยะบรรยังค่ะ เมื่อวานอากาศหนาว ยายดาวไม่ได้ใส่เสื้อซับในโอ้ยหนาววันนี้ก็หนาวค่ะวันนี้ก็หนาวกว่าเมื่อวานแต่ยายดาวใส่เสื้อซับในอุ่นค่ะ น่าจะเอาตะเกียบมากินเนาะเดี๋ยวไปเอาตะเกียบก่อน มาได้มาได้ตะเกียบเราก็คีบไม่ค่อยเก่งจ้ะ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าอันนี้มะดีกว่า มีเส้นอันนี้แหละค่ะที่ใกล้เคียงเส้นใหญ่มากที่สุดค่ะ ร้อน แล้วก็บางคนเขาก็จะเอาเส้นอุด้งเนาะค่ะเนาะเส้นอุด้งมันจะเหมือนเส้นแบบเส้นใหญ่เลยละค่ะมันจะมีแบบเส้นแบนเส้นแบนเนาะเส้นใหญ่มีเลยค่ะหรือจะเป็นเส้นกลมเนาะอุด้ง แต่ยายดาว่าเอามาทำอาหารไทยหรือราดหน้าเลยไงมันไม่เข้ากันจ้ะ เอามาผัดซีอิ๊วผัดอะไรก็ไม่รู้มันไม่เข้ากัน เส้นมันน่ากินอยู่ถ้า <coughs> เปรียบเทียบกันเนาะกับเส้นใหญ่ แต่ว่าอุด้งบ้านเขาก็มาทำอาหารบ้านเขามันก็อร่อยเนาะ กระเด็น กระเด็นกระดอนจ้ะ ถ้าเราใส่เสื้อสีขาวกินนะเนี่ยเลอะเสื้อเลยนะคะเนี่ย วันนี้ไม่ได้ใส่ไม้จ้ะ เอามาผัดซีอิ๊วก็อร่อยเอามาทำเป็นแบบเส้นเล็กก็อร่อยราดหน้าก็อร่อยค่ะเส้นอันนี้ พริกเพื่อนคุณสามีเอามาให้จ้ะ <laughs> ขี้เกียจไปหยิบกะปิ กระเด็นอีก ตอนแรกว่าจะทำไลฟ์สดค่ะ แต่ว่าเรากินเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะกลัวแบบ เห็นเรากินเดี๋ยวมันจะแบบไม่สวยไม่งามจ้ะ ร้อน พริกยายดาวเขาบอกพริกชี้ฟ้า มันเม็ดโตจังเลย ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดอยู่จ้ะเม็ดโตโตเม็ดที่มันแก่แล้วเนาะจ้ะแต่เม็ดอ่อนมันก็ไม่ค่อยเผ็ด เริ่มที่จะสำลักค่ะ <coughs> เมื่อวานก็กินยากิโซบะ ยากิโซบะโอ้ยอร่อยมากๆเลยค่ะ ผัดแล้วก็กิน ผัดแล้วก็กิน ผัดข้างบนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็กิน อร่อย ยายดาวไม่ได้เก็บภาพจากมัวแต่ไปนั่งไอ้นี่อยู่ ไปไลฟ์สดอยู่ค่ะ คุณสามีกับลูกสาวทำ แต่ก่อนยายดาวจะไปขึ้นไลฟ์ก็ชิมแล้วค่ะ ชิมพอลงมาแล้วก็มากินต่อค่ะ คนลิ้นยาว <laughs> ลิ้นยาวออกปาก แต่กินหมดคำนี้ก็จะไปแล้วจ้ะ เวลาก็เร็วเร็ว กินหมดแล้วเนาะพริกจากพี่น้องจ๋างั้นขอลาแค่นี้ก่อนละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ